เจี๊ยบเร็ว เร็วเลยเร็วหวานเลยแหละว้าว สวยสวยสวยสีใหญ่ อะไรหิว ปล่อยออกมาให้ดูประมาณ6ตัว7ตัวประมาณนี้ครับผม อยู่ข้างในอีก10กว่าตัว
อุ้ยตัวใหญ่มาก
เราดูเดี๋ยวขยับ
เราไปฝั่งคานุนได้ไหมอ่ะ
ได้ครับผม
อยากจับมือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราว่ายน้ำข้ามไปเลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ให้ดูใกล้
มีกี่ตัวคะ
ในโซน
สองตัว
3นะ
ไม่น่ารักจังเลยตัวผู้ตัวเมียเลยไม่เคยเห็นใกล้อย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ อาจารย์อันนี้พูดจริงหรือพูดเล่นจริงไม่เคยเห็นใกล้อย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ
เปิดประตูไหมเอาไหม
ก็ได้นะเอาค่ะอาจารย์ลงไปรับค่ะเดี๋ยวพาไปเที่ยว
อาจารย์มายืนตรงประตูเลยครับผม
ดูมันนอนเลย เดี๋ยวเจ้าพีนะ
9 ขวบครับผมตัวผู้นะ ตัวเมียก็8 8 7 6ประมาณนี้ครับ อันนี้เขามีแฟน2คน แฟนเขาอันนี้ชนะไปแล้วชนะไอ้ตัว ข้างล่างเป็นผู้หญิงนะ
น่ารักเลย
ตัวนี้นอนอาซ่าอยู่นะ
ข้างล่างเป็นผู้หญิง คอยชอบตาเหลือกใส่อย่างเดียว
เป็นเปิดท้ายแล้ว
ไม่น่าเชื่อเป็นเสือนะ นี่น่าจะไหม
เปิดท้าย
แม่ลองไปดูเลยค่ะ
เปิดท้ายเลย
เชื่ออุ้ยนี่
ชัดไหมเล็กเปิด ถ่ายได้ แล้วเรากลัวยังไงเรามี10 นิ้วไม่เป็นไรใช่ไหม
นอนเห็นไหมนอนไม่ได้เชื่อว่าเป็นเสือเลยเขาดูสกปรกนะแม่
สังเกตไม่ได้ เดินมาแล้วนะเดินมาแล้วนะ
อุ้ยนี่ตรงนี้ตัวหนึ่ง หนู อยากกินหนู หนูอร่อยไหมลูก ดูท่าจะเกเรเนาะ แต่กระสีข้างหลังสีแกงข้างหลังไม่ได้ ไม้เต็มตัวเลย
มองอะไร ทำไม เจ็บปวดรวดร้าว ตลอดเวลาเลยนะ กวางดาวครับผมกวางดาว ไอ้สายพันธุ์ลูซ่าจะเขามันจะใหญ่กว่าโซนแรก เลือดติดมาเลย
โอ้ยน้องพลอยไปไหนเนี่ย
มือคน
มาหาน่ะ
ไอตัวกำลังดูดนมอยู่นะ6 เดือนนะไอหมูหยองไอหมูหยอง
ไอหมูหยองขนมันเหมือนหมูหยองจริงด้วยนะ โอ้ยดูปากก็ดิหวาน หวานฉ่ำเลยอ่ะดูดิ
มาเร็ว
ไม่สนเราค่ะ
นอนบ้างก็ได้ขอบตาดำปีเลย กินครับ ระวังมากินนิ้วด้วย
อ๋อมีแต่พวกเราเขาจะแย่งของไหมอ่ะ
โอเคเต็มที่เข้ามาป้อนกันในเลย อ๋อเสร็จแล้ว เต็มที่นะไม่มีรถแย่งนะเต็มที่เลย
ไม่มีแล้ว
จับได้นะจับได้ ดึงหนังมาเลย ดึงให้จบแล้ว ป้อนหมดเลย
แล้วเขาล้วงกินหมดเลยอยู่ไหนก็เห็น ไหนก็